ชุดประจำชาติ หลุดมาจากวรรณคดี แก้วหน้าหมา คือนั้นกะแบบอยากใส่ทั้งคอนเสิร์ตเลย ชอบชุดสวย
ชอบมากค่ะ
วันนี้นางมีปีก
โอเคนะเขาก็มีปีกเหมือนเราไงเราก็มีปีกเหมือนกัน
เหมือนบินเครื่องบินเลยอ่ะ ใช่แต่พี่กันก็เป็นแบบก๊อตแบบเท่ๆ เขาบอกก็จะเป็นก๊อตเหมือนกัน ก๊อตจักรพันธ์
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
ยังมีอีกจ้ะยังไม่จบแค่นี้จ้า
ค่ะ มีใหญ่กว่านี้อีกไหมคะ
ใหญ่กว่านี้ ต้องพักบ้าง
ไม่พูดเยอะหนักคอค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อคือที่
เขามีแต่เจ็บคอไม่มีหนักคอ